แม่พริ้งผู้ใจบุญตอน แม่กำพร้า ละแวกบ้านที่แม่พริ้งอยู่นั้นมีหญิงคนหนึ่งอายุมากแล้ว ราวหกสิบปีเศษๆชื่อถม คนในถิ่นนั้นเรียกว่ายายถมยายถมคนนี้ตั้งแต่ทิดจ้อยสามีของแกตายไปเมื่อปีก่อน แกเลยโกนหัวนุ่งขาวห่มขาวไม่อยู่บ้านช่องอย่างชาวบ้านทั่วไป แต่ไปปลูกกระต๊อบอยู่ในวัดใกล้ๆกับศาลาอยู่คนเดียวมีแมวหมาเป็นเพื่อน ลูกเต้าแกก็มีอยู่หลายคนแต่แกไม่ยอมอยู่กับเขาทั้งสิ้น วันหนึ่งแม่พริ้งไปวัดแล้วเลยไปเยี่ยมถามแกว่าทำไมจึงไม่อยู่วัดอย่างนี้ลูกๆไม่ว่าเอาหรือ ยายถมตอบว่าไม่อยากจะอยู่กับลูกๆเพราะรำคาญอยู่กับใครมันใช้ได้มันก็ว่าดีแต่ถ้ามันใช้แล้วไม่ทำมันก็ว่าเอาให้ต้องเจ็บใจ สู้อยู่คนเดียวอย่างนี้ไม่ได้สบายกว่าไม่ต้องเป็นขี้ข้าใครทั้งสิ้น แม่พริ้งฟังแล้วสงสัยเพราะธรรมดาพ่อแม่แก่ตัวก็หวังว่าจะพึ่งพาลูก แล้วเหตุไรยายถมจึงว่าอยู่วัดสบายกว่าอยู่กับลูกจึงพยายามถามเรื่องราวต่อไป สังเกตว่ายายถมกำลังสบายอกสบายใจแกจึงเล่าเรื่องของแกให้แม่พริ้งฟังโดยละเอียดว่า ตัวของยายถมได้ทิดจ้อยเป็นสามีตั้งแต่ยายถมอายุยี่สิบเอ็ดปี แต่แรกมีนาที่พ่อแม่ให้เป็นมรดกเพียงยี่สิบกว่าไร่อาศัยที่ทิดจ้อยสามีของแกเป็นคนขยันไม่กินไม่เล่นไม่สุรุ่ยสุร่ายเหมือนคนอื่นๆจึงสามารถเก็บหอมรอมริบซื้อที่นาต่อไปได้อีกหลายแปลงจนมีนาเกือบร้อยไร่ ปลูกบ้านเรือนอยู่อย่างไม่น้อยหน้าเพื่อนบ้านแกมีลูกชายอยู่สองคนลูกสาวสามคน เขามีเมียมีผัวจนเกิดลูกทุกคนแล้ว เมื่อทิดจ้อยยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ได้แบ่งที่ทางให้เป็นกรรมสิทธิ์ของลูกๆโดยเด็ดขาดเป็นแต่ว่าใครอยู่ก็ช่วยกันทำช่วยกันกินได้มาก็แบ่งให้ใช้สอยตามสัดส่วน นอกจากว่าใครเขาจะแยกเรือนไปอยู่ทำมาหากินกับผัวเมียของเขาก็ตามเรื่องไปจนเมื่อทิดจ้อยตายลง ศพทิดจ้อยยังไม่ทันเผาลูกๆของยายถมทั้งห้าคนจะวิวาทแย่งสมบัติกัน ทั้งๆที่แกเป็นผู้ครอบครองรับมรดกแทน ลูกที่แยกครอบครัวต่างหากไปก็กลัวว่าพี่น้องที่อยู่กับแม่จะสุมหัวกันล่อลวงแม่เพื่อเอาให้มากเข้าว่า จึงไม่ไว้ใจต้องเที่ยวไปเที่ยวมาเซ้าซี้ถามแม่อยู่เนืองๆพวกลูกที่อยู่กับแม่ก็กลัวพี่น้องที่แยกเรือนไปจะเข้ามาประจบประแจง จึงมีเรื่องเป็นปากเป็นเสียงจนจวนจะมีเรื่องกันอยู่เสมอๆจนยายถมสุดแสนจะรำคาญเพราะลูกๆดูเสมือนว่าไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องกันเสียแล้วแต่มองดูกันเป็นศัตรูไปหมด จึงนึกว่าถ้ายังไม่แบ่งสมบัติให้แก่ลูกลูกของแกเห็นจะต้องมีเรื่องฆ่ากันเองเป็นแน่ เพราะเดี๋ยวนี้ลูกทั้งห้าคนของแกมันลืมพี่ลืมน้องกันเสียแล้ว แต่ละคนต่างถูกผัวบ้างเมียบ้างเสี่ยมสอนเพื่อพยายามเอารัดเอาเปรียบไม่ยอมเสียสละแก่กันน้องก็ไม่เกรงพี่พี่ก็ไม่สงสารน้องเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดมา วันหนึ่งยายถมจึงเรียกลูกๆทุกคนมาพร้อมกันแล้วประกาศว่าจะยกสมบัติทั้งหมดให้เท่าๆกัน เว้นไว้แต่เงินก้อนหนึ่งที่จะเป็นค่าทำศพทิดจ้อยเท่านั้น แล้วแกจึงจารไนให้ลูกๆฟังว่านามีเท่านั้นไร่กระบือเท่านั้นตัว มีทองมีเงินและของอื่นๆเท่านั้นเท่านี้ แต่สรุปว่าลูกสาวคนเล็กของแกซึ่งอยู่กับแม่ที่บ้านจะต้องได้มากกว่าคนอื่นๆเพราะแกจะอยู่กับลูกคนนี้ของแกตลอดไป กว่าเรื่องจะลงเอยกันได้ก็อีกหลายวันจนต้องนิมนต์ท่านสมภารที่วัดไปนั่งเป็นประธานที่บ้าน ช่วยไกล่เกลี่ยแบ่งแยกทรัพย์สมบัติจนเป็นที่พอใจของทุกคน เมื่อมอบหมายหักโอนกันเรียบร้อยแล้วและทำศพทิดจ้อยเสร็จแกก็อยู่ที่บ้านเก่ากับลูกสาวคนเล็กสืบไป เพราะไม่เคยนึกว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นผิดกว่าธรรมดา แต่ที่ไหนได้เผาศพทิดจ้อยไปแล้วไม่ถึงสามเดือนเจ้าลูกเขยของแกซึ่งแกแสนรักว่าเป็นคนดีบวชเรียนมาหลายพรรษาจนสอบได้เป็นนักธรรมมีหน้ามีตา เมื่อศึกหาลาเพศออกมาสู่ขอลูกสาวของแกแกจึงยกให้โดยเต็มใจกลับพูดจาแสดงท่าทางว่ารังเกียจแก โดยหาว่าที่แบ่งทรัพย์สมบัติให้ลูกๆก็แบ่งให้เท่าๆกันแต่แกกลับมาเกาะกินอยู่กับเขาเท่านั้นคล้ายกับว่ายกสมบัติให้แก่เมียเขาคนเดียว ครั้งแรกแกได้ยินก็ทำเอาหูทวนลมเสียแต่บ่อยๆเข้าบางครั้งกำลังกินข้าวอยู่ เขาแสดงอาการกระทบกระแทก ถึงกับยายถมซึ่งกำลังเปิบข้าวเข้าปากมือค้างคอตีบขากรรไกรแข็งเคี้ยวข้าวไม่ลง ต้องอิ่มล้างมือลุกออกไป ลูกสาวของแกซึ่งแสนจะรักดังที่หมายใจแต่ต้นว่าจะฝากผีฝากไข้ด้วยก็กลับเฉยคล้ายกับว่าเป็นใจด้วยกับผัว และที่ยายถมอยู่บ้าน ก็ไม่ใช่ว่าอยู่เปล่าๆต้องช่วยเลี้ยงลูกให้เขาด้วยเพราะเวทนาหลานพ่อแม่มันยังไม่ประสาจะเลี้ยงดูเขาก็ดุลูกตีหลานแกเหมือนกระทบแกอยู่เรื่อยๆเจ้าลูกชายคนโตของแกรู้เรื่องเข้าเป็นเดือดเป็นแค้นน้องสาวน้องเขยมาอ้อนวอนแม่ให้ไปอยู่กับตนที่บ้านเมียแกก็นึกว่าไปอยู่สักพักให้สบายใจค่อยกลับมาแต่อนิจจานี้เสือกับปะจระเข้ นางลูกสะใภ้คนโตเป็นคนปากร้ายเที่ยวโพลธนากับชาวบ้านว่าบาปตามทันแก โดยที่แกหลงลูกเขยคนเล็กมีสมบัติอะไรๆก็ประเดให้แต่เขาสุดท้ายเขาก็เฉดหัวออกมา ต้องมาพึ่งอยู่บ้านตน ซึ่งผัวของตัวเองก็ไม่ได้สมบัติจากแกเท่ากระพีกที่แกให้กับลูกสาวคนเล็ก แต่ผลที่สุดแกก็ต้องสมสารมาซุกหัวอาศัยกินข้าวบ้านตัวไปวันๆเมื่อยายถมรู้เรื่องเข้าน้อยใจถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับนึกว่าลูกที่แกตั้งท้องมาและเลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยนั้นเดิมแกเข้าใจว่าเป็นสมบัติของแกคือเป็นลูกของแกแต่ความจริงไม่ใช่อย่างที่แกเข้าใจไว้ เดี๋ยวนี้ลูกๆของแกทุกคนเป็นสมบัติของผัวของเมียเขาจนหมดสิ้น กระทั่งไม่มีอะไรเป็นส่วนเหลือ ว่าเป็นลูกของแกเลย นอกจากคนอื่นจะเข้าใจเอาเองเท่านั้นว่าแกเป็นแม่ของคนนั้นคนนี้และคนนั้นคนนี้เป็นลูกของแก เมื่อยายถมอึดอัดใจมากขึ้นคิดว่าถ้าขืนอยู่กับลูกชายคนโตที่บ้านนี้ก็คงช้ำใจทุกวันเปล่าๆเรื่องจะบ่ายหน้าไปพึ่งลูกคนอื่นๆอีกนั้นยายถมเข็ดเสียแล้ว มันก็คงเข้ารอยเดียวกันทั้งนั้นวันหนึ่งจึงมาหาท่านสมภารที่วัดนี้ร้องให้ปรับทุกข์เล่าให้ท่านฟังจนหมดสิ้น ท่านสมภารรับจะไปช่วยพูดกับลูกๆให้แต่แกขอร้องไม่อยากจะรบกวนเขา ท่านจึงถามว่าโยมจะอยู่ที่วัดได้ไหม แกรีบตกลงรับคำทันที ท่านจึงขอแรงพระเณรให้ช่วยปลูกกระต๊อบให้แกอาศัยอยู่ข้างศาลา แต่ว่ายายถมก็ไม่ใช่คนหมดสมบัติเลยทีเดียวทองหยองแกมีอยู่บ้างโดยลูกๆแกไม่รู้ฝากท่านสมภารไว้ แล้วขายเอาเงินมาซื้ออาหารกินไปวันหนึ่งวันหนึ่งอยู่กับหมากับแมวตามเรื่องมีความสุขตามประสาคนแก่ โดยนุ่งขาวห่มขาวคล้ายแม่ชีและถืออุโบสถศีลเป็นประจำอยู่ที่วัดตลอดมาลูกๆที่มีกระใจบางคนเขาก็ส่งเสียให้บ้างตามอัธยาศัย และยายถมก็ตั้งใจว่าจะอยู่ที่วัดอย่างนี้จนกว่าจะสิ้นลมสืบไป แม่พริ้งเดินออกจากกระต๊อบยายถมด้วยดวงจิตหดหู่ เรื่องราวของยายถมกระเทือนใจ ทำให้แม่พริ้งต้องเก็บมาเป็นเรื่องคิดตั้งแต่วัดจนถึงบ้าน เรื่องแรกที่เป็นคติทำให้แม่พริ้งคิดก็คือเรื่องพี่น้องแม่พริ้งเคยว้าเหวว่าตัวเกิดมาเป็นลูกคนเดียวของพ่อแม่ ไม่มีพี่ไม่มีน้องร่วมพ่อแม่เดียวกันเลยแต่ตอนนี้แม่พริ้งสบายใจ เพราะรู้ความจริงว่าเรื่องพี่น้องนั้นถ้าอยู่กันตามลำพังก็รักพี่รักน้องสามัคคีกันดีอยู่ แต่ถ้ามีสามีภรรยาแยกครอบครัวต่างหากไปความรักพี่รักน้องก็ย่อมจืดจางลงเพราะหลงคู่ครองของตนตน จนกระทั่งคิดเอารัดเอาเปรียบแข่งแย่งสมบัติกันทะเลาะวิวาทกัน เลยทำให้แม่พริ้งคิดถึงตัวอย่างของคนในตำบลนี้อีกหลายคนซึ่งเป็นความขึ้นโรงขึ้นศาลเพราะแย่งมรดกกันและอาฆาตพยาบาทถึงกับไม่ยอมเผาผีกันก็มีหลายรายสมจริงดังที่พระท่านเทศ ว่าเจ้าตัวโลภนี้เป็นกิเลสแรงร้ายอย่างหนึ่งซึ่งทำลายคนให้ชั่วช้าโดยทำให้ขาดจากเป็นพี่เป็นน้องกันได้ฆ่ากันได้ นำคนเข้าคุกเข้าตารางเสียผู้เสียคนไปแล้วมากต่อมาก ภาพของยายถมปรากฏแก่แม่พริ้งติดตายายถมเล่าถึงเรื่องลูกของแกไปก็ร้องไห้ไปแกคงจะชอกช้ำใจอย่างสุดประมาณ เพราะมีลูกก็หวังจะได้พึ่งลูก แต่ที่สุดลูกของยายถมทั้งห้าคนที่แกอุตส่าห์เลี้ยงดูมาตั้งแต่ตีนเท้าฝาหอยจนเติบใหญ่ได้สมบัติจากแกทั้งสิ้นไม่ปรากฏว่าลูกแกสักคนเดียวที่จะเลี้ยงแม่ได้ แม่พริ้งคิดไปถึงนิทานเรื่องภิกษุณีองค์หนึ่งในครั้งพุทธกาล ชื่อพระพหุปุติกาภิกษุณีซึ่งก่อนบวชมีลูกถึงเจ็ดคนแต่ลูกไม่เลี้ยงจึงต้องมาบวชเป็นภิกษุณี และสามารถสำเร็จมรรคผลในที่สุดคิดถึงเรื่องนี้แม่พริ้งดีใจกับยายถมด้วยว่าอาจจะเป็นบุญของยายถมบ้างก็ได้ที่จะได้มีโอกาสพักผ่อนสงบใจเต็มที่โดยมาอยู่วัดคนเดียว เพราะขืนอยู่กับลูกๆก็ต้องเป็นขี้ข้าลูกตลอดชาติ โดยไหนเลยจะต้องเลี้ยงหลานๆซึ่งมักจะติดย่าติดยายเพราะตามใจเด็กเก่ง เข้าใจเลี้ยงเด็กดีกว่าพ่อแม่ของมัน ไหนเลยจะต้องดูแลเฝ้าบ้านเฝ้าช่องให้เขาเป็นคนแก่อยู่บ้านเขาไม่ค่อยได้ไปไหน จึงมักต้องอยู่โยงเฝ้าบ้านทั้งตาปียายถมแกสิ้นเวรไม่ต้องเป็นขี้ข้าลูกพระท่านให้อาศัยอยู่ในวัดแกจะได้สวดมนต์ภาวนาสงบจิตสงบใจของแกตามประสาต่อไป คิดมาถึงตอนนี้แม่พริ้งค่อยสบายใจหายสงสารยายถมแต่กลับนึกสงสัยอีกว่า วัดเป็นสถานที่อยู่ของพระเณรผู้ทรงศีลทรงธรรมเหตุไรท่านสมภารจึงให้ยายถมอาศัยอยู่ได้ ซ้ำกลับช่วยเอาไม้ของวัดปลูกกระต๊อบให้แกอยู่อีกด้วยจะไม่เป็นบาปเป็นกรรมหรอกหรือ จึงตั้งใจว่าจะถามท่านสมภารให้รู้เรื่องในวันต่อไป วันรุ่งขึ้นแม่พริ้งจัดสำรับลงเรือพายไปวัด ยกสำรับขึ้นกุฏิท่านสมภารตอนจวนจะเพล เป็นเวลาท่านว่างพอดีไม่มีงานการอะไรซ้ำไม่มีใครมานั่งคุยอยู่ด้วยมีแต่เด็กๆ สองถึงสาม คนกำลังจัดเพลอยู่ เมื่อวางสำรับลงกราบท่านแล้วท่านถามว่าโยมมีธุระอะไรหรือเปล่า อึกอึกอักอักเดี๋ยวหนึ่งจึงตอบท่านว่า อีฉันไม่มีธุระอะไรหรอกเจ้าข้าแต่วันนี้ว่างทำสำรับมาถวายเพลได้ และอยากเรียนถามอะไรกับท่านบางอย่างด้วย เมื่อท่านสมภารให้โอกาสถามได้แม่พริ้งจึงถามท่านเรื่องยายถมตามที่ตนสงสัย ว่าเหตุไรท่านสมภารจึงรับให้มาอาศัยอยู่ในวัดและปลูกกระต๊อบให้แกอยู่ได้ ท่านสมภารชี้แจงให้แม่พริ้งฟังว่า เรื่องที่รับเอาโยมถมเข้ามาอยู่ในวัดนี้ยังมีคนอีกมากที่ไม่เข้าใจฉะนั้นจะเล่าเรื่องละเอียดให้โยมฟัง โยมทิดจ้อยสามีของโยมถมนั้นเป็นผู้มีคุณแก่ฉันอย่างยิ่ง เมื่อฉันเป็นเด็กและมาอยู่วัดนี้โยมทิดจ้อยยังบวชอยู่ได้ช่วยสอนหนังสือให้จนฉันอ่านออกเขียนได้ แม้เมื่อภายหลังจะสึกไปแล้วฉันมาบวชเป็นพระที่วัดนี้โยมทิดจ้อยก็ยังส่งเสียอุปถัมภ์โดยตลอดร่วมกับโยมถม จะขัดข้องสิ่งใดก็ปวารณาให้เรียกร้องได้ทุกอย่าง วัดวามีงานการก็ได้อาศัยทั้งโยมทิดจ้อยและโยมถมช่วยเหลือเป็นกำลัง ดังที่ทุกคนเคยเห็นกันอยู่ฉะนั้นการที่ฉันรับโยมถมเข้ามาอาศัยในวัดจึงเป็นเรื่องของการปฏิการะสนองคุณผู้มีคุณ เมื่อครั้งพระพุทธเจ้ายังทรงมีพระชนอยู่ พราหมณ์ราธะผู้เฒ่าตกยากอยากบวชพระพุทธเจ้ารับสั่งถามภิกษุทั้งหลายว่า ผู้ใดสำนึกถึงคุณพราหมณ์ผู้นี้ได้บ้างพระสารีบุตรเถระเจ้าทูลว่าท่านรำลึกได้ วันหนึ่งบิณฑบาตพราหมณ์ผู้นี้ถวายข้าวแก่ท่านหนึ่งทัพพี จะขอรับเป็นธุระบวชให้ราธพราหมณ์พระพุทธองค์ทรงสาธุการในความกตัญญูของพระสารีบุตรที่รู้คุณคน เมื่อบวชให้แล้วยังพยายามอบรมสั่งสอนจนพระราธะได้สำเร็จเป็นองค์อรหันต์ ก็นี่ทั้งโยมทิดจ้อยโยมถมใส่บาตรฉันนับครั้งไม่ถ้วน และยังมีคนอื่นๆอีกมากมายที่ฉันรับโยมถมเข้ามาอยู่ในวัดจึงทำตามตัวอย่างที่พระอรหันต์ท่านประพฤติมาแล้ว โดยคิดแล้วคิดอีกหลายหนว่าถ้าฉันไม่รับให้โยมถมอยู่ในวัดก็จะไม่มีโอกาสสอนคนให้มีความกตัญญูกตเวที เพราะเมื่อมีคนมาถามฉันก็เล่าให้ฟังอย่างนี้ทุกครั้งไป ลำพังแต่ลูกๆโยมถมนั้นไม่มีทางจะเลี้ยงแม่ตัวได้ เพราะถูกพระนางราคะพระเจ้าโมหะมันเข้าครอบงำจนมองไม่เห็นคุณของแม่ผู้บังเกิดเกล้า หากฉันไม่รับโยมถมไว้ในวัดโยมถมจะต้องตรอมใจตายด้วยความทรมานโดยลูกๆเป็นคนอกตัญญู ฉะนั้นในฐานะที่แต่ก่อนแกเป็นผู้มีคุณแก่วัดแก่ฉันจะใจดำปล่อยให้แกต้องเดือดร้อนอยู่ทำไม อีกอย่างหนึ่งคนอย่างโยมถมไม่มีพิษสงเป็นภัยแก่ใครในวัดทั้งสิ้นเพราะแกสงบเสงี่ยมเจียมตัว อยู่ในวัดก็มีคุณแก่วัดโดยช่วยถักถางหญ้ากวาดวัดตามเรื่องฉะนั้นไม้ไล่ที่ปลูกกระต๊อบให้แกอยู่จึงไม่น่าเสียดาย ทิ้งเอาไว้มันก็ผุเปล่าๆเพราะเป็นเศษเล็กเศษน้อยสู้ปลูกให้แกอยู่ไม่ได้ แกจะได้ช่วยทำความสะอาดให้แก่วัดด้วย โยมถมแกพึ่งคนอื่นแม้แต่ลูกของแกไม่ได้แล้วถ้าฉันไม่เป็นที่พึ่งให้แกแกในตอนนี้โยมจะให้แกไปพึ่งใครเล่า ท่านสมภารย้อนถามพอดีถึงเวลาเพลศิษย์วัดตีกลองเป็นอนัตสัญญาณ ทั้งท่านสมภารและแม่พริ้งจึงเงียบไปชั่วขณะจนครู่ท่านสมภารจึงกล่าวกับแม่พริ้งต่อไปว่า โยมเรื่องคนอยู่ในวัดเวลานี้มีอยู่สองจำพวกด้วยกันพวกหนึ่งมาอาศัยวัดอยู่ อีกพวกหนึ่งมาอยู่ให้วัดได้อาศัยโยมเข้าใจไหมที่ฉันกล่าวอย่างนี้ แม่พริ้งตอบท่านว่ายังไม่เข้าใจ ท่านสมภารจึงขยายความให้ฟังว่า คนพวกมาอาศัยวัดอยู่นั้น ได้แก่พวกที่ไม่มีประโยชน์อะไรแก่วัดเลยที่ทางในวัดสะดวกสบายบ้านก็ไม่ต้องเช่าข้าวก็ไม่ต้องซื้อ มาอยู่มากินแล้วไม่ได้ช่วยให้วัดวาเจริญแม้แต่จะกวาดวัดแต่กลับเอาประโยชน์ของตนเป็นประมาณคนประเภทนี้เรียกว่ามาอาศัยวัดอยู่ ส่วนคนอีกประเภทหนึ่งมาอยู่ให้วัดได้อาศัยคือพวกที่ไม่เป็นภัยแก่วัดอยู่แล้วประพฤติดีปฏิบัติชอบ ช่วยเหลือวัดเท่าที่จะช่วยได้ให้เจริญทั้งชื่อเสียงของวัดและงานภายในวัด ชั้นต่ำๆก็คอยระมัดระวังไม่วัดสกปรกรกรุงรังใครพายเรือผ่านไปผ่านมาเห็นเข้าก็ชมว่าวัดวาสะอาด ต้นหมากรากไม้ก็ปลูกเป็นที่เป็นทางสวยงามสงบร่มเย็นน่าสบายใจ จนเขาเอาชื่อเสียงของวัดไปกล่าวเป็นเรื่องดีชมเชยอย่างนี้แหละวัดได้อาศัยคน คนดีๆมาอยู่แล้ววัดเจริญอย่างโยมถมนั้นแม้จะมาอยู่ในวัดแต่วัดได้อาศัยฉันจึงเต็มใจให้อยู่แม้โยมเองก็เถอะถ้ายังไงยังไงจะมาอยู่บ้างฉันก็ไม่รังเกียจ ท่านสมภารพูดจบก็หัวเราะแสดงว่าสบายใจที่ได้เล่าเรื่องต่างๆให้แม่พริ้งฟังจนคลายความสงสัยได้ เด็กวัดจัดอาหารเสร็จทั้งตั้งกระโถนจานขันน้ำแล้วเคาะระฆังเล็กๆเป็นสัญญาณนิมนต์พระมาฉัน เมื่อพระจากกุฏิต่างๆมาพร้อมกันแล้ว ท่านสมภารจึงขอโอกาสแม่พริ้งไปฉันเพลร่วมกับพระสงฆ์ต่อไป ขณะที่พระกำลังฉันเพลอยู่นั้นแม่พริ้งนั่งคิดอย่างสบายอารมณ์ว่าศาสนาของพระพุทธเจ้านี้ดีเหลือเกินที่สอนคนให้รู้จักกตัญญูกตเวที คือให้รู้คุณและตอบแทนคุณแก่ผู้มีคุณ แม้พระสารีบุตรก็ไม่ลืมข้าวเพียงทัพพีเดียวของราธพราหมณ์และท่านสมภารก็ไม่ลืมคุณของยายถมผู้อุปการะท่านมา ขอให้เจริญเจริญเถิดแม่พริ้งอธิษฐานอยู่ในใจ เมื่อท่านฉันเพลเสร็จเด็กถ่ายสำรับคืนให้เรียบร้อยแล้วแม่พริ้งจึงลาท่านกลับบ้านด้วยจิตใจผ่องใส นึกว่าตัวเองต่อไปถ้าไม่มีที่พึ่งอื่นแล้ว ก็จะขอพึ่งวัดพึ่งพระอย่างยายถมบ้าง